สวัสดีครับโจโจ้พาเที่ยววันนี้พามาเดินเล่นกันที่ตลาดครับอยู่ตรงข้ามวัดราชสิทธารามครับ ลงมาจาก mrt อิสระภาพก็ถึงเลย เข้าไปดูดีกว่าว่ามีอะไรน่าช็อปกันบ้าง คนคึกคักดีจังเลย มีของกินเยอะแยะไปหมดเลยครับ อันนี้น่ากินมากๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสัก ห้าโมงกว่าๆ ก็มีคนมาเดินซื้อของในตลาดกันแล้วครับ มีกับข้าวให้น่ากินหลายๆอย่างเลย สามารถซื้อใส่กล่องใส่ถุงกลับไปกินที่บ้านได้เลย โอ้ มีผัดกะเพรา ยี่สิบบาทเอง ถูกจัง
ปูอัด ปูอัดไข่ดาวแล้วก็
เป็นตลาดที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แต่ว่าก็มีของกินเยอะแยะ ทั้งของกิน ของกินเล่น อาหารหวาน กับข้าว มีพร้อมทุกอย่างเลย
พี่ระเบิดสั่งได้นะคะใช้ไหนให้ค่ะ
โห ลูกชิ้นทอด ลูกเบ้อเร่อเลย น่ากินจัง ลองมาดูตรงล็อกฝั่งนี้กันว่ามีอะไรให้กินบ้าง ส่วนตรงด้านหลังของตลาดตรงนี้เขาก็มีจัดโต๊ะเก้าอี้เอาไว้ให้นั่งกินตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ซื้อมาแล้วก็มานั่งกินที่นี่ได้เลย โห ปลาเผาน่ากินอ่ะ ตัวใหญ่ๆ กลิ่นหอมเลย โจโจ้ก็ขอตัวไปช้อปปิ้งหาของกินบ้างนะครับ ชักเริ่มจะหิวแล้ว งั้นวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ